โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเอา เอาสู่รายการ โรบอกอีโมจิ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อันเองนะครับทุกคน นะครับก็ เดี๋ยวเรานะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรานะครับมาถ่ายสองคนนี้นะครับที่ จะ ต้อง ลาจากกันนะครับทุกคนนะครับ โอเค นะครับคน ก็ไปใหม่ครับ ออกมาถ่ายแค่นี้ละกันอ่า โอเค โอเคจ้าไปใหม่ครับทุกคน